อื้อหือ เสียงกรอบจริงๆเลย มา วันนี้เจสซี่จะมาแนะนำวิธีทำหมูทอดชาชูกันจ้า มาจะมาดูกันวัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มี หมูสามชั้น ห้าร้อยกรัมจ้า ใช้มีดปลายแหลมหรือส้อม จิ้ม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 ให้พรุนเลยนะจ๊ะ แล้วก็หันด้านมาทางด้านเนื้อ นี่เราจะมาหมักกันด้วยเกลือ หนึ่งช้อนชา ตามมาด้วย พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชา แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ ให้มันเข้ากัน หมักแค่ส่วนเนื้อก็พอ ตอนนี้หาเส้นด้ายมาเลยจ้า ขอแนะนำหาเส้นด้ายที่แข็งแรงนะจ๊ะ ทนความร้อน แล้วก็หลายเส้นหน่อย มันจะได้ไม่หลุดไม่ขาด หลังจากนั้นก็เอาหมูสามชั้นของเรามาได้เลยจ้า นี่ใส่ลงไปเลย วิธีทำก็คือม้วนเนื้อหมูสามชั้นของเรา ขั้นตอนนี้จะยากหน่อยนะจ๊ะ ถ้าลื่น แล้วก็ผูกให้แน่นเลย ขอแนะนำต้องผูกให้แน่นๆนะจ๊ะ ถ้าผูกไม่แน่นรับรองตอนต้มเนี่ย มันหลุดออกมาแน่ๆ แล้วก็ผูกหลายเส้นหน่อยล่ะ ประมาณนี้ ส่วนเกินก็ตัดออกแค่นั้นเองโอเค หลังจากนี้เราก็มาต้มหมูสามชั้นกันก่อนเลยจ้ะ เทน้ำมันลงไปสามลิตร เอ้ย ไม่ใช่น้ำมันสิ น้ำเปล่าสามลิตรจ้ะ ใช้ไฟกลางหรือไฟใหญ่ต้มประมาณสามสิบนาทีนะจ๊ะ ระหว่างสามสิบนาทีอย่าลืมพลิกหมูด้วยล่ะ เราจะต้มหนังหมูให้เด้งๆด้วย ระหว่างนี้เห็นไหมเจสซี่ผูกไม่แน่นเลยเชือกเลยหลุดออกมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรยังมีอยู่สองเส้นรั้งเอาไว้ โอเค เด้งประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ เอาขึ้นมาได้เลย ตอนนี้นำน้ำมะนาวของเราบีบลงไปเลย ประมาณสองช้อนโต๊ะ บีบลงไปแค่หนังหมูนะจ๊ะ วิธีนี้จะทำให้หนังหมูของเราตอนทอดเด้งๆ แล้วก็กรอบด้วยจ้า หลังจากนั้นเราก็เชือดในส่วนที่เกินออกมานี่ ส่วนที่เกินออกมาเชือดอย่าทิ้งนะจ๊ะ เอาไว้ผัดข้าวหรือผัดผักอื่นก็ได้ เชือดออกมาเสร็จก็พักให้แห้งเลยจ้า นี่ประมาณนี้ หลังจากนั้นแห้งแล้วเราก็เตรียมทอดได้เลย หนังหมูลงไปก่อน แล้วก็เทน้ำมันลงไปเยอะๆ ใช้ไฟกลาง ค่อยๆทอดมันนะจ๊ะ อ้อ อย่าลืมล่ะ เอาฝาปิดไว้ด้วย เพราะว่าน้ำมันมันกระเด็น กระเด็นแบบจัดๆเลยอะ โอเค หลังจากน้ำมันไม่ค่อยกระเด็นแล้วก็เปิดฝาออกมาได้เลย เห็นไหม เฟลเลย เชือกขาดจ้า นี่อยากทอดแบบชาชูแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรรสชาติเหมือนกัน นี่ทอดลงไปเลย อย่าลืมทอดฝั่งเนื้อด้วยนะจ๊ะ ทอดให้สุกเลย ทอดเป็นสีเหลืองประมาณนี้ก็เอาขึ้นมาก่อนเลยจ้ะ พักให้เย็น พอเย็นดีแล้วเราก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนจัดๆเลย ใช้ไฟใหญ่เลยนะจ๊ะ แล้วก็เอาหมูสามชั้นของเราลงไปทอดครั้งที่สอง ใช้ประมาณสองนาทีก็พอแล้วจ้ะ เห็นไหมเนื้อหมูทำไมเจซี่หายไปครึ่งนึงเนี่ย เพราะว่าเจซี่ผ่าครึ่งนึงเก็บไว้ทอดไว้ทีหลังจ้า นี่ แบบนี้ก็เอาขึ้นมาได้เลย กรอบแน่ๆโอเค แล้วก็เชือดเลยจ้ะ ตอนนี้เชือดเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำแม่ฟังเสียงและกรอบจริงๆเลย เจซี่ชอบกินหมูสามชั้น นอกจากน้ำจิ้มแจ่วแล้ว เจซี่ก็ชอบกินกับน้ำจิ้มเนี่ย ซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มพริกเนี่ย อร่อยสุดๆเลย ขอบอก เมนูทำน้ำจิ้มพริกก็ง่าย ก็แค่กระเทียมพริกแดงแล้วก็น้ำมะนาวลงไป แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลแค่นั้นก็โอเคแล้ว มาดูกันว่ากรอบแค่ไหนโอ้แม่เจ้ากรอบสุดๆ สูตรนี้ก็ทำง่ายสุดๆ ลองทำตามดูนะจ๊ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า